สิงคโปร์ภารกิจ สี่ วันของสองด็อกเตอร์ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าแต่เป็น เจ็ดโมงเช้าของวันอาทิตย์ค่ะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีภารกิจที่สำคัญค่ะทำให้ปิ่นกับกิ่งเนี่ยนะคะ มาอยู่ที่นี่นั่นก็คือ การเข้าร่วมส่งผลงานประกวดนวัตกรรมที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้ง่วงไหมตอบเลยค่ะว่ามากค่ะ เวลาบินจากประเทศไทยมาถึงประเทศสิงคโปร์ประมาณ สอง ชั่วโมงเองค่ะ ถือว่าใกล้มากๆนะคะ บินแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ
ทำไมต้องเป็นประเทศสิงคโปร์รู้ไหมคะ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเกาะที่เล็กที่สุดที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ตั้งอยู่ปลายทิศใต้ของคาบสมุทรมาลายู เป็นประเทศขนาดเล็กนะคะ ที่อัดแน่นไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม และ technology ที่ล้ำสมัย เป็นอีกเมืองท่าหนึ่งเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดของโลก นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่เราอยากจะมาร่วมงานประกวดนวัตกรรมที่นี่ โดยทันทีที่เครื่องแตะถึงพื้นแผ่นดินที่สิงคโปร์นะคะสิ่งแรกที่รอต้อนรับพวกเราก็คือความทันสมัยของสนามบินชางงีค่ะ สนามบินแห่งนี้ได้ถูกจัดอันดับว่าเป็นสนามบินที่ดีที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และยังคงติด top three มาโดยตลอด โดยสถานที่ตั้งสนามบินแห่งนี้เป็นพื้นที่ของการถมทะเลทั้งหมดเลยค่ะ แล้วที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือ Rain Vortex ซึ่งเป็นน้ำตก indoor ที่สูงที่สุดในโลก สูงถึง สี่สิบ เมตร โดยน้ำตกนี้ใช้น้ำนะคะหมุนเวียนถึง ห้าหมื่น ลิตร หรือประมาณน้ำในสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานของโอลิมปิกถึง ห้า สระเลยทีเดียว แถมยังรายล้อมไปด้วยสวน Shiseido Forest Valley ค่ะ ที่มีพันไม้เมืองร้อนเนี่ยมากมายเต็มพื้นที่ ห้า ชั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการนำ technology มาสร้างธรรมชาติร่วมกับสถาปัตยกรรมได้อย่างลงตัวมากๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคนเรามาถึงแล้วค่ะชางฮีค่ะ สิงคโปร์ ด้วยใบหน้าสดใสแช่มชื่น ตอนนี้นะคะ สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
วันแรกนะคะ Day one ค่ะ วันนี้เป็นวันของการใช้แรงจัดเตรียมบูธนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมพลังกันก่อน
ระหว่างทางไปมื้อเที่ยงของเรานะคะสองวิวข้างทางที่นี่จะเห็นเลยว่าเป็นเมืองที่สะอาดมากค่ะ แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นออกมามากๆเลยนะคะ ก็คือการแทรกพื้นที่สีเขียวเข้าไปกับตึกต่างๆ อย่างแนบเนียนค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่ารัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยนะคะ เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างพื้นที่ธรรมชาติให้กับคนในประเทศของเขาค่ะ แต่ด้วยภูมิอากาศภูมิประเทศของเขาที่เป็นเกาะเล็กๆเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเขาใช้นวัตกรรมและ technology นะคะ ในการสร้างพื้นที่สีเขียวเข้าไปให้แนบเนียนมากๆแล้วก็ทำให้คนในประเทศของเขาเนี่ยนะคะ ได้พบกับบรรยากาศที่ดีและก็รวมถึงนักท่องเที่ยวอย่างเราด้วยค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเติมพลังกันด้วยบักกุเตชื่อดังของสิงคโปร์นะคะ ที่ชื่อว่าทรงฟ้านั่นเองค่ะ มีการเปิดมายาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ต้องบอกว่าตัวซี่โครงเนี่ยนะคะ นุ่มกำลังพอดีค่ะ ไม่ได้นุ่มหรือว่าเหนียวจนเกินไปค่ะ ส่วนน้ำซุปเนี่ยนะคะ ก็กลมกล่อมค่ะ มีความเผ็ดร้อนของพริกไทยนะคะ และก็เป็นอาหารที่ได้มิชลินมาหลายปีติดต่อกันแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่ารสชาติอร่อยถูกใจพวกเรามากๆค่ะ
หลังจากที่เราสองคนเติมพลังกันมาเต็มที่นะคะ ภารกิจถัดไปของวันนี้คือการเข้าไปจัดบูธที่สถานที่จัดงานค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเข้าไปจัดจะเป็นวันที่ก่อนการจัดงานจริงนะคะ เขาจะไม่เปิดแอร์ค่ะ อืม แล้วดูชุดเราสองคนนะคะ เหมาะกับการจัดบูธสุดๆค่ะ บอกเลยว่าร้อนนะคะ แต่ว่าสู้ค่ะ ไปค่ะ จัดบูธ
จบแล้วค่ะกับภารกิจในวันแรกนะคะ ต้องบอกว่าเล่นเอาหมดแรงเหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กลับเข้าโรงแรมที่พักแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่เพื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ลุยกันใหม่ค่ะ ในวันที่สองของเรานะคะ เราตื่นกันมาตั้งแต่เช้าตรู่มากๆเลยค่ะ แล้วก็เดินทางมาที่สถานที่จัดงานนะคะ เพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดงาน World Invent สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ ต้องบอกว่าในวันแรกเนี่ยนะคะ ผลงานของเราเนี่ยได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานมากๆเลยค่ะ เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลงานที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะ แต่ว่าปิ่นนะคะมั่นใจมากว่างานวิจัยของเราทั้งสองคนนะคะ ทั้งสองผลงานของเราเนี่ยไม่แพ้เขาแน่นอนค่ะ โดยในปีนี้นะคะ ผลงานที่เรานำมานะคะ ก็คือ Rose Placenta และก็ Pro Slim Gel ค่ะสำหรับ Rose Placenta เนี่ยนะคะ ก็เป็นผลงานที่บ่งบอกถึงความสามารถในเรื่องของการช่วยชะลอวัยค่ะ ก็ต้องบอกว่าช่วยได้ทั้งคนในประเทศไทยแล้วก็คนทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่าเทรนด์ชะลอวัยเนี่ยกำลังมานะคะ และก็ผลงานที่สองค่ะ เจ้าตัว Pro Slim Gel เนี่ยนะคะ ก็เป็นการใช้ เอฟ ไอ อาร์ ของเรานะคะ ผสมผสานกันกับโปรตีนพืชนะคะ ทำให้ออกมาในรูปแบบของเจล รับประทานง่ายแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักและก็ลดไขมันในช่องท้องด้วยค่ะ โดยในงานนะคะ ก็มีผลงานที่น่าสนใจหลายผลงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห่วงที่ช่วยในการขลิบค่ะ เพราะว่าเขาช่วยในเรื่องของการลดการเกิดบาดแผลทำให้แผลสวยงามนะคะ ต้องบอกว่า Presentation ของเขาเนี่ยนะคะ ปิ่นชอบมากๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ ยังมีรถตรวจหาการสโตรกหรือว่าโรคหลอดเลือดอุดตันในสมองค่ะ ซึ่งเป็นผลงานที่ดีมากๆค่ะ โดยการนำเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยนะคะ เข้าไปถึงพื้นที่ที่ห่างไกลที่ยังขาดเครื่องมือดีๆ เพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้คนได้ค่ะ อีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเฝือกค่ะ เฝือกนะคะ ทุกคนไม่ใช่เผือกค่ะ ถึงแม้หน้าตาภายนอกเขาดูเหมือนที่ห่อผลไม้นะคะ แต่จริงๆแล้วอันนี้คือเฝือกที่เอาไว้ช่วยดามกระดูกของคนที่กระดูกหักมาค่ะ ต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขากันน้ำนะคะ แล้วก็ยังถอดง่ายใส่ง่าย อากาศถ่ายเทที่สำคัญลดอาการคันได้ด้วยค่ะ
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าตอนที่คณะกรรมการแต่ละท่านเข้ามานะ คือสอบสวนละเอียดมาก คือถามในทุกๆรายละเอียดของงานวิจัยเลยค่ะ ในใจเนี่ยคิดว่าแบบโอ้โห นี่ประหนึ่งแบบเหมือนจะขึ้น patent อีกหนึ่งใบเลยนะเนี่ย ในใจคิดแล้วนะคะว่าต้องได้แล้วแหละเหรียญทองถามละเอียดขนาดนี้ และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ เป็นวันที่ประกาศผลค่ะ ซึ่งวันนี้นะดูเลยนะ เราจะมาในธีมชุดขาวกันทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่าเราดูมาแล้วนะคะ ว่าเป็นสีมงคลค่ะ นอกจากนี้นะ จากการที่กรรมการเนี่ยซักถามเราละเอียดขนาดนั้นเนี่ย เรามั่นใจเลยค่ะว่าเราต้องได้รางวัลเหรียญทองแน่ๆ แล้วเรายังแอบไปขอพรนะคะ จากเมอร์ไลออนไว้อีกต่างหาก เราต้องมาขอพรเหรียญทองก่อนที่นี่
ใช่ เราต้องได้เหรียญทอง ในวันพรุ่งนี้
ช่วงบีบหัวใจมาแล้วค่ะ รางวัลที่เราได้คือ
โอ้ยจะคือยาวทำไมเดี๋ยวตื่นเต้นแล้วนะ
คือ เหรียญทองนะคะ เราได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ แต่ยังไม่จบค่ะ เราได้รับรางวัล Special Prize ด้วยค่ะ นั่นก็คือ Genius Award ค่ะ คว้ามาสองรางวัลนะคะ ในผลงานเรื่องของ Skin Glow เลย เย้ งานประกวดครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าตอนที่คณะกรรมการนะคะ เข้ามาสอบถามที่บูธของเราเนี่ยมีการสอบถามที่ละเอียดมากในใจเนี่ยคิดว่าโอ้โห ถามละเอียดขนาดนี้เนี่ยจะได้เหรียญรางวัลไหมเนี่ยแต่ต้องบอกเลยนะคะ พอผลประกาศออกมาเนี่ยก็คือดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนวัตกรรม Skin Glow เนาะมันเป็นนวัตกรรมที่เราอะใช้เวลาในการวิจัยเนี่ยมาอย่างยาวนานค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะในเรื่องของผู้สูงอายุ ซึ่งมันก็คือการ anti aging เนาะมันเป็นการตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะคะมันเป็น sustainable technology ด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็คือรักโลกแล้วก็ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมนะคะ กิ่งว่าเนี่ยแหละค่ะคือสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้ผลงาน Skin Glow ค่ะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง และก็ Special Prize ที่เป็น Genius Award เลยค่ะ
พอรู้ตัวว่าได้เหรียญทองนะคะ ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมาก คือแบบมันที่สุดแล้วอ่ะ มันคือรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในตรงนั้นแล้ว แล้วเราส่งไปสองผลงานแล้วเราได้ทั้งสองรางวัลเลย คือมันแบบไม่รู้จะบรรยายถึงความอิ่มเอิบยังไงอ่ะ จากตอนแรกที่เราเหนื่อยมาก เพราะว่าเราต้องไปจัดบูธเอง เราต้องตื่นแต่เช้า แล้วเวลาที่สิงคโปร์ก็เร็วกว่าประเทศเราด้วยเท่ากับเราต้องตื่นตีห้าทุกวันแล้วก็ยืนที่บูธอยู่จนห้าหกโมงเย็นกว่าจะได้กลับที่พักนอนก็น้อยแต่ทุกอย่างมันหายวับไปเลยค่ะความเหนื่อยนั้นมันหมดไปเพราะว่าเราได้รางวัลเหรียญทองมันคือสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากๆไม่ใช่แค่เราได้ความภาคภูมิใจจากบริษัทของเราเท่านั้นนะคะมันคือความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะเพราะว่าเจ้าตัวโปรสลิมเจลเองเนี่ยนะคะก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะเอาไปทดแทนมื้ออาหารทำให้การรับประทานอาหารของเราเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ได้รับประโยชน์นะคะได้รับวิตามินแร่ธาตุอาหารสารอาหารที่ครบทั้งห้าหมู่ค่ะและก็ผลพลอยได้ของเขาก็คือทำให้น้ำหนักเนี่ยสามารถที่จะลดลงได้นะคะนอกเหนือจากน้ำหนักที่ลดลงได้สิ่งที่ได้ตามมาอีกนั่นก็คือรูปร่างที่ดีขึ้นนะคะและสุขภาพที่ดีขึ้นสามารถลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคหัวใจและก็หลอดเลือดได้และที่สำคัญยังช่วยในเรื่องของสาธารณสุขบ้านเราได้มากๆด้วยค่ะเพราะว่าสามารถที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลอีกด้วยค่ะนี่แหละค่ะก็คือความภาคภูมิใจของการที่เราได้ไปงานประกวดในครั้งนี้ค่ะ
และก็จบลงแล้วค่ะสำหรับภารกิจในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าทั้งเหนื่อย แต่ก็สนุกค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะก็คือรู้สึกภาคภูมิใจที่สุดเลยค่ะ ที่ได้ทุ่มเทแล้วก็สร้างผลงานงานวิจัยเหล่านี้นะคะ แล้วได้รับผลตอบรับแล้วก็การยอมรับในเวทีระดับโลกแบบนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าตอนนี้กำลังใจเกินร้อยเลยค่ะ ที่จะพัฒนาตัวนวัตกรรม แล้วก็ Product ใหม่ๆต่อไปค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในสิงคโปร์แล้วค่ะ พวกเราก็ได้แวะอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญนะคะ Garden by the Bay ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า หนึ่ง ล้านตารางเมตรของอ่าวมารีนาเบย์ ใช้งบประมาณในการสร้างสูงถึง หนึ่งพันสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทภายในนะคะ มีการออกแบบอาคารแล้วก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ยที่มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆ และส่วนพื้นที่ที่มากที่สุด แล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วย ก็คือส่วนของ Bay South Garden นะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Cloud Forest แล้วก็ Flower Dome ค่ะ นอกจากนี้ยังมี Super Tree ด้วยนะคะ เป็นทางเดินลอยฟ้า แล้วซึ่งเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะอย่างที่เราได้พูดไปตอนต้นคลิปนะคะว่ามาถึงสิงคโปร์เนอะสิ่งที่สัมผัสได้เลยนะคะ คือบอกเลยว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยเยอะมากค่ะ เพราะรัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยเขาต้องการยกระดับประเทศให้เป็นเมืองในสวนด้วยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้มากที่สุดเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ เหมือนกับพวกเราชาวเซนที่พัฒนาสินค้ารูปแบบใหม่ๆออกมา เป้าหมายหลักของเรานะคะ คือการยกระดับสินค้าเพื่อสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นในราคาที่จับต้องได้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน ให้ทุกๆคนมีอายุที่ยืนยาวและสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปด้วยภาพสวยๆจาก Garden by the Bay บ๊ายบาย สิงคโป
ร์